อันนี้เป็นวิธีการปรุงดินนะคะทุกคน เพื่อไม่ให้ดินเราแน่นนะคะ ตามความที่พี่ชูเข้าใจนะคะ กับที่เราได้รับคำแนะนำมาค่ะ เพื่อไม่ให้ดินแน่นเหนียวจนเกินไปก็เอา ปุ๋ยมะพร้าวค่ะ เอาปุ๋ยมะพร้าวลงไป แล้วก็คนคนคนค่ะ คนค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ จะมีกากมะพร้าวด้วย มีกากมะพร้าวด้วยนะคะ นี่ดินเหนียวๆนี่ก็บี้ๆหน่อยนะคะเพื่อนๆ ช่วยๆหน่อย บางทีซื้อมาก็หลายๆแบบหลายผสมเนาะ ก็แตกง่ายนะคะ ไม่ได้ แข็งอยู่ <laughs> น่าจะเป็นหินนะคะทุกคน เหนียวค่ะ เหนียว นี่ดินเหนียวมากๆเลยนะคะ ผสมพันธุ์ไม้ ผสมดินไว้เพื่อไปขยายพันธุ์ไม้และผักพืชสวนครัวของเรา บางอย่างก็แตกง่ายนะคะ ผสมให้เข้ากันค่ะ เวลาว่างค่ะ ก็ลงมาทำนะคะ แล้วต้นไม้เราจะสวยงามพอเขาแข็งแรงหน่อยก็เอาน้ำเอนไซม์ฉีดใบค่ะ อยู่ได้ทนนะคะ ขยายต้นไม้สวยงามค่ะ ต้นไม้สวยงาม อันนี้ก็คือต้นชวนชมค่ะทุกคน เพื่อจะให้รากเขาใหญ่และอ้วนขึ้นนะคะ อึ๊บ แล้วก็เอามาผสมนี่ตรงต้นนี้ก็คือต้นทับทิมค่ะทุกคน ต้นทับทิมนะคะ ต้นทับทิม ต้นทับทิม ให้ดูค่ะ ใส่ลงไปค่ะ เพิ่มอันนี้เป็นการเติมนะคะ เติมดิน แต่จะไม่ค่อยได้ใส่ปุ๋ยนะคะทุกคน ไม่ค่อยได้ใส่ปุ๋ยนะคะ แต่ก็จะงามเหมือนกันค่ะ ค่อยๆผลิดอกผลิใบนะคะ ผสมไว้ค่ะ มีอีกหลายต้นมากๆค่ะ ค่อยๆ ค่อยๆขยับ ค่อยๆค่อยๆปรุง ค่อยๆขยับ ต้นออกจากกระถางเล็กค่ะ แล้วก็ไปเปลี่ยนเป็นกระถางใหญ่ขึ้นค่ะทุกคน สวยงามมากๆค่ะ นี่ค่ะทับทิม ทับทิมนี่ก็ขยายไว้กำลังจะโตแล้วค่ะ กำลังจะโตแล้วนะคะ นี่ต้นชวนชมค่ะ เรามาคอยดู มาดูความงอกงามนะคะ ดูประมาณเดือนหนึ่ง2 เดือนก็จะโตขึ้นนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชม